สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สภาตกต่ำ แค่ถอนคำพูดก็จบ วิโรจน์จัดหนัก แผนจัดหาวัคซีน สิระปารีณาประท้วงแรง พ่อแม่ไม่สั่งสอน วิโรจน์ก้าวไกลจัดหนัก แผนจัดหาวัคซีนหวานเย็น ให้อภัยไม่ได้ ใช้มาตรา 112 ปิดปาก ฝ่ายรัฐบาลเดือด ประท้วงดะ สิระปารีณา เล่นถึงบิดามารดา สุดท้ายชวนให้ถอนคำพูด นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล อภิปรายฉายภาพบริหารจัดการวัคซีนโควิดผิดพลาดของรัฐบาล เป็นข้อหาฉกรรจ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กับนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขวันนี้ตนต้องใส่แมส2ชั้น เพราะอาจจะมีกลิ่นหนูตายคละคลุ้ง การฉีดวัคซีนล่าช้า ประเทศเสียหาย เดือนละ 250,000 ล้านบาท แผนและวิสัยทัศน์นายก เรื่องจัดหาวัคซีน เรียกว่าหวานเย็น นายวิโรจน์กล่าวว่าการที่นายอนุทินออกมาอ้างว่าที่ไทยไม่เข้าร่วมโคแว็กซ์เพราะเป็นประเทศฐานะปานกลาง แต่ทำไมประเทศที่ร่ำรวยอย่างประเทศในสหภาพยุโรปเป็นต้นถึงเข้าร่วมนายอนุทินอย่ามาอ้างว่าโคแว็กซ์จะส่งมอบวัคซีนล่าช้า เพราะองค์การอนามัยโลกได้ประกาศเอาไว้ที่หน้าเว็บไซต์เมื่อวันที่ 22 มกราคม 64 ว่าได้เตรียมส่งมอบวัคซีนแอสตราเซเนกาประมาณ 150 ล้านโดส ประเทศในอาเซียนต่างได้รับการแจกจ่ายวัคซีนกันทั่วหน้า ช้าตรงไหนไม่ทราบส่วนประเทศไทยเป็นศูนย์ครับ เพราะนายอนุทินและพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจไม่เข้าร่วมโคแว็กซ์กะจะพาประชาชนไปกระจุกความเสี่ยงที่วัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยบริษัทเอกชนที่เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและน่าจะไม่เคยผลิตวัคซีนมาก่อน จะมั่นใจได้อย่างไรว่าบริษัทเอกชนที่ชื่อว่าสยามไบโอไซเอนซ์ที่เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตวัคซีนชนิดไวรัลเวกเตอร์จะผลิตวัคซีนส่งมอบตามจำนวนที่ได้วางแผนเอาไว้ นายวิโรจน์กล่าวว่าเรื่องที่คนไทยให้อภัยนายกไม่ได้โดยเด็ดขาด คือรู้ทั้งรู้ว่าบริษัทเอกชนที่ชื่อว่าสยามไบโอไซเอนซ์นั้นมีความเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์แทนที่จะรอบคอบ ประณีต โปร่งใส แต่กลับรวบรัด ขาดความโปร่งใส อำพรางข้อมูลสาธารณะ จนเกิดความล่าช้าในการจัดหาวัคซีน แทนที่จะสำนึกขอพระราชทานอภัยโทษ แต่นายกกลับใช้กฎหมายอาญามาตรา 112 ฟ้องร้องปิดปากพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินมักใหญ่ไฟสูงหมายจะเอาเงินภาษีของประชาชนไปสร้างซีนให้กับตนเองคุยโม้คุยโตโง่แล้วอยากนอนเตียงเอาชีวิตของราษฎรไปขึ้นเขียงเอาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนไปเสี่ยงกับบริษัทเอกชนที่เพิ่งรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและน่าจะไม่เคยผลิตวัคซีนมาก่อนนี่หรือคนที่อ้างว่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและที่กล้าที่จะเป็นเหลือบลิ้นไรปรสิตโหนนำสถาบันมาเป็นเกราะป้องกันตัวเองความผิดตัวเองคนคู่นี้แค่เดินเฉียดเงาผมยังรู้สึกรังเกียจแค่คิดว่าต้องหายใจเอาอากาศร่วมกับคนสองคนนี้ก็รู้สึกขยะแขยงจึงไม่อยากให้ดำรงตำแหน่งนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลอดการอภิปรายของนายวิโรจน์กว่า 2 ชั่วโมงสสรัฐบาลได้ลุกขึ้นประท้วงเป็นระยะอาทินายศุภชัย ใจสมุทรสสพรรคภูมิใจไทยนางสาวปารีณา ไกรคุปต์สสพรรคพลังประชารัฐพร้อมใจกันขอให้ประธานสภาสั่งให้นายวิโรจน์ถอนคำพูดเสียดสีใส่ร้ายนายกกับนายอนุทินเช่นให้ถอนคำว่ากลิ่นหนูตายคละคลุ้งเดือดร้อนนายชวน หลีกภัยต้องพยายามห้ามปรามกำชับในทุกครั้งที่ประท้วงกันว่านายกและนายอนุทินนั่งอยู่ในห้องประชุมด้วยจึงมีโอกาสชี้แจงได้หากมีถ้อยคำใดที่ใส่ร้ายและโกหก นอกจากนี้สสพลังประชารัฐจำนวนมากลุกขึ้นประท้วงกรณีนำเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องพร้อมขอให้ยุติการอภิปรายอาทินายสิระ เจนจาคะระบุว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรืออย่างไรพูดเรื่องสถาบันขณะที่นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ระบุว่าจริงๆแล้วบิดาเขาตัวดีเลยจนถูกดำเนินคดีมาตรา 112 อาจเป็นเหตุให้นายวิโรจน์พาดพิงถึงสถาบันไม่หยุดสุดท้ายนายชวนให้ถอนคำพูดทั้งคู่จึงยอมถอนโดยนายชวนพยายามควบคุมสถานการณ์ไม่ให้พาดพิงต่อสถาบันแต่นายวิโรจน์ได้ชี้แจงว่าการอภิปรายของตนเพื่อปกป้องสถาบันจากนายกและได้ถอนบางคำพูดที่เกี่ยวข้องกับสถาบันในที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ